สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น Deck Profile คาเงโร่ภาค V V Standard เนาะก็เป็น deck ที่เน้นที่ Vanguard นะครับ แล้วก็เน้นการยิง rear เขาด้วย rear guard เนาะแล้วก็เอามาตีนะครับ เอา Overlord เนี่ยตีไป แล้วก็ด้านเนี่ยเขาขึ้น4 dam จากนั้นก็ใช้เป็น Waterfall ของใหม่เนี่ยตีปุ๊บปิดเขานั่นเองห้ามพิทักษ์นะปั๊มตีเอามาเริ่มที่ใบแรกเป็น Waterfall ของใหม่ก่อน นะครับ Waterfall บอกว่าเมื่อลงสนามเนี่ยยิง rear ที่เป็นเกรด2ขึ้นไปของคู่แข่ง1ใบนะครับก็คือลงมายิงฟรีๆเลยง่ายมาก แล้วก็อีกล่างบอกว่าเมื่อโจมตีสามารถ soul blast 1ที่เป็นเกรด3จนจบการต่อสู้มันจะบวกหมื่นบวก cri แล้วก็ในการต่อสู้ที่มันโจมตีอ่ะคู่แข่งไม่สามารถ call พิทักษ์ลงมากาดได้ รวมถึง protect ด้วยก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็น PG ทั้งหลายนั่นแหละนะครับก็จะเป็นติดพิทักษ์หรือ Sentinel หมดเลยแล้วก็เป็น Overlord อ่ะอีก4ใบนะครับบอกว่า soul blast 1บวกหมื่นได้นะเอาไว้ปั๊มนะฮะแล้วก็บอกว่าเมื่อตี hit ตี hit ใครก็ได้ hit van hit rear นะครับ counter blast 1ทิ้งมือ 2 ใบ จากนั้นงัดแล้วก็ได้-1จนจบ turn นะครับก็ความพิเศษของมันก็คือนึกคนมาตีได้ แล้วถ้ามันได้อะมันแบกคีแล้วตีไปนะแล้วตีฮิตส่วนใหญ่จะตี van นะไม่ค่อยตี rear หรอกเพราะตี rear มันไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะว่าลุกขึ้นมาเนี่ยมาเสีย drive เอาจริงๆก็คือส่วนใหญ่เอาไว้ตี van เอาไปขู่เขาให้เขาการ์ดนั่นเอง แต่เขาไม่การ์ดเนี่ยแล้วมันแบกคีได้ไปคีปุ๊บแล้วแต่คอสลุกขึ้นมาอีกเนี่ยมันจะเหนื่อยนะครับเพราะว่ามันตีแรง สมมติว่าได้ปุ๊บได้ force ที่ van ทอโซบวกพลังอีกได้ trigger ก็ all van หมดเนี่ยมันค่อนข้างการ์ดยากนั่นเองแล้วมันลุกขึ้นมาตีได้ ก็คือค่อนข้างกดดันได้นั่นเองใส่เกรด3 8ใบนะครับ ต่อมาเป็น Berserk นะครับ4ใบ Berserk บอกว่าเมื่อลงสนามในช่อง van ช่อง rear ก็ได้ counter blast 1 soul blast 1จากนั้นยิง rear คู่แข่งใบไหนก็ได้เลย1ใบนะครับแล้วก็ถ้าตัวมาเข้าสู่ช่อง vanguard เนี่ยสามารถได้จั่ว1ใบก็คือลง van เนี่ย counter blast 1 soul blast 1ยิงปุ๊บได้จั่วคืนอีก1ใบถือว่าคุ้มมากทีล่างบอกว่าเมื่อตี vanguard นะครับถ้า rear ของเราเนี่ยมีมากกว่าคู่แข่งเนี่ยก็จะได้บวก 3,000 เอาไว้ตี van เข้าด้วย ก็คือตีด้วยไม่ boost ก็คือตีเข้า แล้วก็ลงมายิงด้วย ถือว่าเป็นใบที่จำเป็น แล้วก็ค่อนข้างคุ้ม ก็จะเป็นเมลิคตี้ดากอนนะฮะ บอกว่าเห็น rear คู่แข่งโดนยิงนะใน turn เราก็จะบวก 5,000 เนาะ ก็เอาไว้ปั๊มได้ สมมติว่าเนี่ยลงมายิงปุ๊บนะครับ แล้วก็บวก 5,000 หรือว่าจะเป็นเทคใครก็ได้ Waterfall ลงมาบวกยิงบวก 5,000 เทคบาร์เทคอะไร ลงมายิงปุ๊บมันจะปั๊มหมด แล้วก็จะเป็นนิฮาเลมเนี่ยอีก 4 ใบนะครับนิฮาเลมบอกว่าลงสนาม counter blast 1ยิง rear ของคู่แข่งที่เป็นแถวหลัง 1 ใบแล้วตัวเองบวก 5,000 ตี 15,000นะครับ ก็คือตีเข้านะแล้วก็ได้ยิงหลังเขาโดยที่เราไม่ต้องเสียมือไม่ต้องเสียอะไรเลย ไม่เสียเสียแค่ counter blast 1ไม่เสีย soul ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างเก่งเลยนะฮะ เกรด2ใส่ไป 12 ใบนะครับ เกรด1เนี่ยจะเป็นเอลโม4ใบนะครับ เอลโมบอกว่าถ้ามัน boost เนี่ยมันจะ boost บวก 3,000 เป็น boost 11 นะฮะ แล้วก็มันบอกว่าถ้า rear คู่แข่งถูก retire นะครับใน turn เรา มันสามารถ sac ตัวเองแล้วก็จั่ว1แล้วก็ได้หงาย dam ฟรี ก็คือเป็นตัวหงาย dam แล้วก็ได้มือคืนนะฮะ เอาไว้เปลี่ยนมืออะไรเงี้ย ถือว่าค่อนข้างจำเป็นและเก่งใบหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะเป็นบาร์เนาะ4ใบ บาร์บอกว่าลงสนามในช่อง rear guard นะครับ counter blast 1 soul blast 1เลือกยิง rear guard ที่เป็นเกรด2หรือต่ำกว่า แล้วอยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับมันนะครับ อย่างเช่นโมอยู่อย่างนี้ บาร์ลงมาแถวเดียวกับมันนะ นะครับ อันนี้ของคู่แข่ง อันนี้ของเรานะ ลงมาปุ๊บเนี่ยบาร์ก็ยิงได้แค่ตัวที่อยู่แถวเดียวกับมัน สมมติว่าเอลโมอยู่เนี่ยบาร์ลงมาตรงเนี้ยมันยิงเอลโมทิ้งตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องลงให้แถวเดียวกัน แล้วก็ถามว่าบาร์เนี่ยยิงการ์ดในช่อง Accel ได้ไหม ก็คือถ้าจะยิงอ่ะบาร์ต้องอยู่ในช่อง Accel ที่เป็นแถวเดียวตั้งเดียวกับ Accel ของคู่แข่ง แต่ว่าคางงิโร่เนี่ยมันไม่มี Accel ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะยิงการ์ดใน Accel ได้นั่นเองนะครับก็พูดง่ายๆเนาะพอมันยิงเสร็จเนี่ยเรา rear เราเนี่ยมากกว่าคู่แข่งมันจะบวกอีก5,000ด้วย ถือว่าเป็นใบที่ปั๊มแล้วยิงเก่งมากเกณฑ์หนึ่งที่เก่งใบนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นใบนี้อีก3ใบเนาะใบนี้บอกว่าเมื่อ rear guard ถูก retire จะบวกอีก5,000คล้ายๆเมลาคตี้ดากอนเมื่อกี้นะครับก็เป็นเกณฑ์ที่เอาไปปั๊มตีเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นตัวนี้อีก2ใบนะบอกว่าถ้ามัน boost ให้เกียร์3หรือสูงกว่า สามารถ counter blast 1แล้วตัวมันเข้า soul เนี่ยแล้วปั๊มคีได้ ก็เอาไว้ตัวให้คีให้กับบอร์ดฟลอร์นะเพราะว่าที่ฟลอร์มันตีแรงแล้วการ์ดยากใช่ไหมถ้ามันบวกคีไปเนี่ยมันก็จะค่อนข้างโกงนะเป็นตี3คีแล้วพิทักษ์ห้ามการ์ดถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับเกณฑ์หนึ่งใส่ไว้เท่านี้นะฮะ แล้วก็เกรด0นะครับจะเป็น Undo เนี่ยอีกหนึ่งใบนะบอกว่าโดนอะไรทับจั่วนะครับคลีเนี่ยผมจะใส่คลีไว้8นะครับเอาไปตีกดเขาแล้วก็เผื่อให้วันเดอร์ฟลอร์ตีบอกว่าเขามี3 dam นะได้คีออกอะไรเงี้ยตีตายนะครับแล้วก็เป็น draw เนี่ย draw 4ใบเป็น PG นะ draw PG 4ใบแล้วก็จะเป็นฮิลนะครับอีก4ใบนั่นเองนะฮะแล้วก็ที่เหลือจะเป็นกิฟนะครับกิฟ8ใบนะกิฟเหมือนกันแค่คนละ arm เฉยๆนะครับก็8ใบเนาะเพราะเราใส่เกรด3ไว้สูงสุด8ใบแล้วก็ทำ force เนี่ยได้สูงสุดแค่8ใบเนาะแล้วก็จริงๆเริ่มอ่ะมัน deck มันไม่ค่อยมีอะไรเริ่มมาเนี่ยก็เป็น Undo เนาะแล้วก็เกรด1เนี่ยที่เราจะ ride แล้วก็ ride ใครก็ได้อะไรก็ได้เกรด2 ride เป็น Berserk แล้วกันนะครับ ride counter blast 1ถอด soul ใบหนึ่งแล้วก็ยิงเขาสมมติเขามีการที่ยิงนะเราจะได้จั่วก็คือค่อนข้างดีได้ยิงและได้จั่วนะครับลง van แล้วก็ ride เกรด3ใบแรกจะเป็น Overlord นะครับแล้วก็พอ Overlord ปุ๊บมันก็ได้กิฟมานะฮะก็เลือกส่วนใหญ่จะเลือกวางที่ช่อง vanguard นะครับเพราะว่ามันในที่ vanguard ของ deck เนี้ยแล้วก็จะมี rear แบบยืนไว้คอยสนับสนุนแล้วกันนะครับอันนี้อาจจะลงไปยิงหลังเขานะฮะจากนั้นก็เอา van เปิดเลยนะครับเอาจริงๆหา boost ก็ได้แต่ว่าเอาจริงๆก็แล้วแต่คนชอบนะอยากจะ boost ก็ได้นะอันนี้ boost ก็ได้นะแล้วก็ตีไปนะมันถอด soul จาก Overlord ด้วยจริงๆเป็นถอด soul ปุ๊บมันจะบวกอีกหมื่นเนาะอันนี้ก็ตีไป 3-4 หมื่นแล้วนะตีปั๊บแล้วก็ถ้าฮิตก็เราสามารถ counter blast 1ทิ้ง2แล้วก็ลุกได้นะครับฮิตปุ๊บสมมติว่าฮิตได้คีปุ๊บแบกคีออ van ให้หมดเลยนะครับ counter blast 1ที่2นะฮะแล้วก็งัดขึ้นมาก็ค่อนข้างกำไรเลยนะเพราะว่าพอเราลุกขึ้นมาแล้วบวกคีเนี่ยเขาก็จะต้องการ์ดละนะครับหรือว่าเขาการ์ดไม่ได้เนี่ยเขาก็จะโดนคีไปเยอะเหมือนกันเจ็บหนักเลยนะฮะตีปั๊บเนี่ยข้างก็คอยตีลุมตี rear ตัด rear จริงๆ deck มันยิงได้แหละตี van ไปขอ 5,000 ขอหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัดมือเขาเป็นค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฮะแล้วก็ถ้าสมมติว่า dam เขาขึ้น4 dam ละพอเข้า turn ต่อมาเนี่ยเราก็จะเล่นเป็นตัวปิดเลยเป็น Wonderfloor นะครับ ride ขึ้นมาปั๊บแล้วก็ ยิงเกียร 2 ขึ้นไปเขานะครับยิงตัวเล่นเขาแล้วก็จะได้ gift มาอีกใบนะแล้วก็วาง gift ไว้ที่ vanguard deck นี้จะวาง gift ไว้ที่ vanguard ซะส่วนใหญ่นะครับทั้งหมดเลยนะแล้วก็อันเนี้ยเอา One Two Four ตีก็ไม่มีอะไรมากอาจจะยิง rear การเขาเซฟนะครับแล้วก็ถอด soul ที่เป็นเกรด3นะครับเหตุผลที่ One Two Four ต้องมา ride เป็นตัวที่ 2 เพราะว่ามันต้องถอดเกรด3นะฮะถอด Overlord ที่ ride ไป turn ที่แล้วแล้วก็ตีไปมันจะเป็นสมมติไม่ได้บวกนะ21 31 41 51ละจริงไหมครึ่งแสน5พิทักษ์นะฮะจริงๆแค่นี้ก็เหนื่อยนะถ้าลงไปยิงปุ๊บอันนี้ก็จะบวกพลังเพิ่มอีกจริงไหมแล้วก็ได้อะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรความจริงก็คือ deck มันค่อนข้างเล่นง่ายมากนะครับประมาณนี้ก็เป็นท่าปิดของมันแล้วเนาะแต่ถ้าปิดไม่ได้อีกก็ turn หน้าก็เป็น Waterfall ใหม่แล้วก็ถอด soul Waterfall ตัวเก่าออกมาแล้วก็ตีเพิ่มไปได้ gift เพิ่มมันก็จะแรงขึ้นไปเรื่อยๆทุก turn นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ
世界の終わりだって時計が止まるその前に心にきらめいた君と見た未来、希望や憧れを映し出して手を伸ばすよ。